อัปเดตสต็อกรถกระบะที่เยอะและใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรี มีให้เลือกมากมาย อย่าช้าสนใจติดต่อเข้ามาด่วนออกรถได้ทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับเพชรยนต์ Channel ทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิม กลับมาเจอกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่โกดัง ไม่ใช่โกดังดิ สาขาหนึ่งนะครับสำนักงานใหญ่ของเรานะครับ
Okay.
วันนี้ผมจะมาอัปเดตสต็อกรถกระบะด้านหลังผมนี่เพียบเลยนะ รถเข้าใหม่เยอะเลยนะครับสำหรับในส่วนของรถกระบะทั้งตัวตอนเดียวทั้งแคปทั้ง สี่ ประตูนะครับผมใครที่หารถอยู่นะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เป็นอย่างยิ่งนะฮะก็ใครที่หารถนะครับ หรือดูคลิปจบแล้วต้องการจะติดต่อเรานะครับ ติดต่อผมเข้ามาเลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ไม่ใช่นั่นเบอร์ส่วนตัว <laughs> ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับสามเบอร์นะ ติดต่อผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะ เดี๋ยวผมดูแลเคสให้นะครับผมอ่ะมาดูกันเลยนะครับว่ามีรถอะไรน่าสนใจนะ เดี๋ยวเริ่มจากคันซ้ายมือผมนี่ก่อนเลยนะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับ เป็นตัว Cab โฟร์ ปี สิบเก้า นะครับ คันนี้ ไมล์แค่ หกหมื่นแปดพัน นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้จัดทรงมาให้แล้วนะครับ เป็นเรียกได้ว่าจัดทรงใช้งานนะครับ จะสวยหล่อแล้วก็ใช้งานได้ไปพร้อมๆกันนะครับ คันนี้ให้มันเป็นสีขาวเลย แม็กทองนะครับ คันนี้รถโครงสร้างเดิมสภาพเดิมนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับแคปโฟร์คันนี้นะ หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ คันนี้เครื่องยนต์เดิมนะฮะ ภายในเดิมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ภายในเป็นเกียร์ธรรมดานะ เบาะผ้านะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งานนะ คันนี้ให้ล้อแม็กมาแล้วนะครับ รายละเอียดตัวรถนะครับอ้อมีแต่งปลายท่อมามาด้วยนะครับ นี่ทะเบียนจำทะเบียนไว้นะครับ ห้าห้าเก้าแปด คันนี้นะครับ ปี สิบเก้า อ่ะ มาดูกันต่อ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาดูเรื่อยๆนะครับ ว่าก็ก็คือดูกันไปเรื่อยๆนะ อ่ะ ต่อคันนี้ Ford Ford Ranger Wildtrak นะครับ สองจุดศูนย์ ปี สิบแปด นะครับ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นเกียร์ออโต้สีขาว ไมล์แสนห้านะครับ คันนี้รถเดิมสภาพเดิมนะครับ พร้อมใช้งาน ทะเบียน แปดสี่เจ็ดศูนย์ ก็สนใจก็จำไว้นะครับ Ford เนี่ยเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานมากนะครับ ด้วยตัวออปชันฟังก์ชันของเขาเนี่ยจัดเต็มนะครับ ในราคาที่ไม่แรงนะ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่งก็อยู่ประมาณสักหมื่นหนึ่งประมาณนี้นะฮะ ก็ได้ยอดจัดอยู่ดีสำหรับคันนี้นะครับ ถ้าสนใจเจ้า Ford ก็ติดต่อเข้ามาด่วนนะ นอกจาก Ford อย่างที่เห็นแล้วเราก็มีทั้ง Nissan โตโยต้านะครับมิตซูก็มีอย่างคันนี้จะเป็น nissan navara นะครับเป็นรถปี สิบเจ็ด นะครับไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ถึง ห้าแสน นะครับ ได้เป็นรถ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาสีขาวนะครับล้อแม็ก ล้อแม็กติดรถมาเลยติดรถนี่คือหมายถึงว่าเจ้าของเดิมเขาติดรถมาให้นะ นะครับล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ นี่คันนี้แม็กสวยนะครับลายแม็กเป็นที่นิยมอยู่นะสำหรับคันนี้คันนี้น่าใช้นะครับสีขาวแล้วก็ภายในนะครับสภาพเดิมเบาะหนังนะครับ รายละเอียดสวยมากคันนี้ สี่ประตู มีแอร์หลังให้ด้วยนะ ไม่ต้องไปถึงรุ่นท็อปก็มีแอร์หลังให้นะสำหรับ navara ถ้าใครที่ชอบนะครับ สี่แสนกว่าบาทนะครับ navara คันนี้อ่ะต่อเลย Isuzu D-Max นะครับคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า X Series นะครับรถปี สิบแปด ไมล์แค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเอง นะครับ หายากนะครับสำหรับตัว X Series นะนานๆจะมีเข้ามาแต่มีคันนี้อยู่คันหนึ่งนะครับทะเบียน เจ็ดกมหกห้าเจ็ด นะครับสวยนะครับไฟโปรเจคเตอร์กระจังหน้าสีเทาตัดแดง นะครับแม็ก เป็นล้อแม็กเดิมติดรถมานะครับอันนี้สิ่งที่ได้นะครับนี่แม็ก two-tone หน้าเงา นะ ตัวหนังสือเป็นโลโก้สีแดงนะครับ รายละเอียดตัวภายในนะพวงมาลัยนี่เบาะเบอะเป็นตัว Edition ของเขาเลยนะครับเป็นตัวพิเศษนะครับ พวกเบาะก็จะมีคำว่า X Series แผงประตูก็จะมีตกแต่งคำคำว่าตัว X ตรงนี้นะฮะเป็นรุ่นพิเศษของเขา X Series สวยๆแล้วก็จะมีในส่วนของตัว sport bar นะครับ สีขาวตัดกับสีเทา นี่นะมีสเกิร์ตรอบคันนะฮะคันนี้ X Series แท้นะครับมีลายอยู่ นะฮะ คันนี้น่าใช้มาก เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับสำหรับ X Series คันนี้อ่าต่อ มาคันนี้สำหรับ Toyota Hilux revo นะครับ สองจุดสี่ อี นะครับ สองจุดสี่ อี ปี สิบแปด ไมล์แสนสี่ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มีการตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของตัวกระจังหน้านะลวดลาย สี อ่ามันจะออก น้ำตาลน้ำตาลส้มๆนะครับ กระจังหน้ากันชนหน้านะครับแล้วก็ ตัว ลายด้านข้างนะครับตัวแถบคิ้วตรงนี้นะครับมีตกแต่งเพิ่มเติมมานะคันนี้ให้มาเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะไม่น้อยนะครับคันนี้น่าใช้นะครับมาพร้อมจอทัชสกรีน นะครับ สวยมากสีดำ นะราคาดี นะครับราคาไม่แรงสำหรับ revo คันนี้นะครับก็หกห้าเก้าเท่านั้นนะครับไมล์แสนสี่อ่ะมาคันนี้เลยนำเสนอเลยคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาไม่นานนะครับเพิ่งปรับสภาพ คันนี้สวยมากนะครับเป็นรถปีสิบ สิบ สิบแปดหรือสิบเก้านะเดี๋ยวขอดูอีกทีนึง ปีสิบแปดเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแส นหนึ่งหมื่น โลนะครับให้เป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้สวยมากเป็นตัว สี่ ประตูยกสูง Highlander เลย นะครับคันนี้ยังไม่ติดจองนะฮะ ย้ำเลยคันนี้ถ้าใครหารถสเปคนี้อยู่คันนี้น่าใช้ นะครับสวยมากสวยจริง รายละเอียดเดิมนะครับเกียร์ออโต้พวกพวงมาลงพวงมาลัยเป็น multifunction มีตัว cruise control นะครับ รายละเอียดดีมาก สภาพสมบูรณ์จับ นะ น่าใช้ได้ยอดจัดล้นๆเลยนะฮะ คันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้อ่ะมาอีกคันหนึ่งคันนี้จะเป็นปีใหม่แล้วนะครับ คันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับปี ยี่สิบ ไมล์ หกหมื่นหกพัน นะครับราคา หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับได้เป็นตัว อ่า เป็นตัว cab ยกสูงนะครับ cab มันเปิดได้คันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับการันตีศูนย์ยังมี นะครับเรามีสเปคนี้อยู่นอกจากคันนี้แล้วก็จะมีสีดำ สีเทาดำแล้วก็สีดำนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยอ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันต่อนะรถเยอะรถเยอะ ใครที่สนใจหรือหารถนะจะแวะเวียนเข้ามาดูรถคันจริงก็ได้นะครับบริษัทเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีนะครับหรือติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะเดี๋ยว ผมหรือแอดมินเนี่ยจะติดต่อกลับไปนะถ้าอยากจะเข้ามานะครับเข้ามาดูได้บริษัทเรารถเยอะนะเนี่ยแค่เดินเนี่ย ก็เดินกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วด้านหน้านะครับเรามีเรียกได้ว่า สำนักงานใหญ่สาขาหนึ่งสาขาสองโกดังสามก็มีอีกโอ้มีรถให้ดูเยอะนะอ่ะอย่างคันนี้เป็นหนึ่งคันนะครับเป็นตัว Toyota Hilux revo นะครับคันนี้เพิ่งมานะครับเป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะครับ ปี สิบเก้า ไมล์ แปดหมื่น โลนะครับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ นะได้เป็นตัวโฉมหน้าหล่อแล้ว นะครับ สวยนะคันนี้เป็นตัว cab smart เป็นตัว smart cab นั่นเองเกียร์ธรรมดานะครับไมล์น้อยนะฮะ นี่ดูเลยรายละเอียดนะครับ สวยๆเลย นะ ใครที่หาอยู่นะครับคันนี้เป็นหนึ่งคันที่ผมแนะนำนะ ไมล์แปดหมื่นปีสิบเก้า ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทส่งอยู่หมื่นนิดๆนะฮะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้รถคันนี้ยังไม่ติดจองยังอยู่นะครับคันนี้ นะอ่ะไปกันต่อ วันนี้จะพาให้ดูกันทุกคันเลยนะครับอ่าคันไหนต่อดี ไปคันนี้แล้วกัน คันนี้เป็นสี่ประตูนะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ อี นะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบแปด ไมล์แค่ หกหมื่น อีกแล้ว ไมล์น้อยนะครับ คันนี้ได้เป็นสี่ประตูสีบรอนซ์เงินเกียร์ธรรมดานะครับ ให้ดูภายในเลย นะแต่ถ้า ถ้าใครหรือลูกค้านะครับที่อยากได้รายละเอียดรถคันไหนก็จำเลขทะเบียนแล้วก็ติดต่อเราเข้ามานะเดี๋ยวจะได้ส่งข้อมูลเพิ่มเติมไปให้นะวันนี้ผมมาอัปเดตสต็อกให้ดูว่าแต่ละคันเนี่ยที่มีอยู่มีรุ่นอะไรบ้างนะครับ คันนี้ปี สิบแปด หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สองจุดสี่ อี นะหรือจะใครที่ต้องการรถที่ติด Carry Boy นะครับเราก็จะมีอยู่ตรงนี้นะจะมีคันนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ อี เหมือนกันนะปี สิบแปด ไมล์แสนสองราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทได้เป็นสีขาวนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้มีจอ มีจอจากโรงงานเลยนะครับ มาจากโรงงานไพโอเนียนะ จอ ไม่ได้โตโยต้านะ มาจากโรงงานไพโอเนียนะครับ ไมล์แสนสองเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมีตัวที่ติดหลังคาแคลรี่บอยจะเป็นคันนี้ จะเป็น isuzu นะครับ คันนี้ คันนี้ คันนี้นี่หกแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ คันนี้ คันนี้เป็นรถอ่าเป็นตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับผมนะ เป็นตัวเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ เป็นรถปี สิบหก นะ น่าใช้ แล้วก็คันนี้ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ นะ อ่า นี่เลย รายละเอียดนะครับ คันนี้เป็นรถที่ติดแคลรี่บอยมานะครับ เป็น นี่มีติดมีจอให้ด้วยนะ นี่นี่นี่มีจอ มีจอ นะ คันนี้น่าใช้นะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะ นี่ อ่า เดินดูกันเรื่อยๆเลยนะครับ ดูกันให้ตาแฉะ หรือจะเป็นตัว อ่า คันนี้ก่อนแล้วกัน สองจุดสี่ อี เหมือนกัน ปี สิบหก นะครับ ราคาคันนี้เบาๆนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ภายในคันนี้ความแตกต่างของคันนี้กับคันอื่นนะ คันนี้ให้มาเป็นเบาะ อ้าว ประตูล็อก คันนี้ให้มาเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลอ่อน มันจะออกน้ำตาลน้ำตาลเทาๆนะ เดี๋ยวผมเปิดประตูรถให้ก่อน นี่ นะฮะ นี่เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ คันนี้น่าใช้ มันจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆ ออกเทาๆมั้ง หรือผมตาบอดสีก็ไม่รู้นะ น่าใช้นะครับคันนี้ อ่ะต่อ หรือถ้าใครที่เป็นสาวก ยี่ห้อกังหันหรือเปล่านะครับ นี่ Mitsubishi Triton นะครับ Triton Plus นะครับ คันนี้ สี่ ประตูนะครับ เป็นตัว สี่ ประตู คันนี้เป็นรถ รถปีปี ยี่สิบ ไมล์แค่ ห้าหมื่น นะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้มาเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าสีขาวของเขามันจะไม่เหมือนขาวของ Toyota กับ Isuzu เนาะ มันจะแบบว่า ติด มุกมุกหน่อย จะลมเทานิดนึงนะครับ นี่ไมล์แท้นะ ห้าหมื่น นะครับ พวงมาลัย multifunction ด้วย เกียร์ธรรมดานะครับ น่าใช้นะครับสำหรับไททันคันนี้นะฮะ ราคาไม่แรงนะครับ หกห้าเก้า เท่านั้นเองนะ รถไม่น้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูคันนี้หน่อย นี่นี่นี่คันนี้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  revo สองจุดสี่ เจ ไมล์ สามหมื่น โล เป็นไปได้นะฮะ ไมล์ สามหมื่น โลนะครับ เป็นตัว J Plus ปี สิบแปด นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะ คันนี้เจ้าของเดิมแต่งมานะครับ ประวัติคือคันนี้เจ้าของเดิมซื้อมามือเดียว แล้วก็มาออกรถกับเราอีกคันหนึ่งไปเป็น Fortuner นะฮะ นี่ได้เป็นล้อแม็กนะครับ เปลี่ยนล้อมาแล้ว ตกแต่งซุ้มล้อด้านข้างนะครับ ติดบันไดข้างนะครับ รายละเอียดภายในบอกเลยว่าสวยนะ คันนี้น่าใช้นะครับ ราคาดีด้วยนะ เป็นเบาะผ้า เจ้าของเดิมดูแลรถมากนะคันนี้ แล้วก็มีติดแคลรี่บอยนะครับ มีแหลกหลังคาติดมาให้พร้อมนะครับ กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ท้ายอีกนะฮะคันนี้มีเซ็นเซอร์ท้าย ภายในสมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์มาก รถคันนี้ไม่มีตำหนิเลยนะฮะ รอบคันสวยมากสวยจริง มีติดกันศาสตร์มาให้ด้วย แล้วก็คันนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะ ถ้าใครเป็นแฟนผับผมก็จะเห็นผมรีวิวอยู่ มีหยอดมีหยอดนะครับ คันนี้ราคาไม่แรงครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ คันนี้ปี สิบแปด แล้วก็อ่ะมาอีกสักหน่อยหนึ่ง d max นะครับ ปี สิบเจ็ด ไมล์แสนห้าเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ได้เป็นสีขาวนะครับ เป็นตัว Highlander นะ คันนี้ก็สวยนะครับ น่าใช้งานนะ อ่า คันนี้นี่เลยนะครับ ภายนงภายในรายละเอียดบอกเลยสวย คอนโซลไม่มีริ้วรอย เบาะหนัง เดินตะเข็บแดงนะครับ ใครที่หาอยู่รีบเข้ามาครับ รีบเข้ามาเลยนะ หรือจะเป็นคันนี้นะครับ นี่รถตัวหน้าหน้าใหม่นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์แค่ สองหมื่น ราคา หกหกเก้า สำหรับ Toyota revo สองจุดสี่ มิตร คันนี้นะฮะ ยังอยู่นะ ยังยังยังมีอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับ รายละเอียดภายในบอกเลยว่าสวยงามนะฮะ พวงมาลัย multifunction นะครับ เกียร์ธรรมดา นี่ดูจอดูจอ touchscreen ของเขาเบลเลอร์เลยนะครับนะนะแตกต่างความแตกต่างจากรุ่นเดิมก็คือจอนี่แหละนะที่ชัดเจนและภายในแต่รายละเอียดที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ภายนอกก็รูปร่างหน้าตานะครับ ไฟหน้าไฟไฟท้ายนะครับ ลายล้อแม็กที่เปลี่ยนไปแล้วนะน่าใช้นะครับสำหรับ revo คันนี้นะครับ ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะไปดูคันสุดท้ายกันสำหรับคลิปนี้นะฮะ เป็นคันนี้แล้วกันนะครับ เป็น Toyota revo ปี สิบห้า ไมล์แสนสี่เป็นตัว สองจุดสี่ จี เป็นตัวท็อปในรุ่น สองจุดสี่ นะครับ คันนี้ได้มากระจังหน้าหล่อนะครับ กระจังหน้าหล่อ คนรีวิวก็หล่อ อ่าพูดเล่น นะนี่นะครับ ไมล์แท้นะครับรายละเอียดภายในสวยๆเลย และที่สำคัญคันนี้มี Cruise Control ด้วยนะฮะคันนี้มี Cruise Control นี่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  สอง สี่ จี นะครับ จอทัชสกรีนนะครับผม นะรายละเอียดสวยๆนะครับ อ่ะไป นะก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่หารถกระบะไว้ใช้งานนะ จะไว้วิ่งงานหรือจะไว้ใช้ส่วนตัวนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ติดต่อผมโอ๊ตเพชรยนต์ตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับ หรืออยากจะมาดูรถคันจริงนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ บริษัทเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับ เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงครึ่ง นะครับผมแล้วก็ ตอนเนี้ย รถเราทยอยเข้ามาเยอะ นะครับทยอยเข้ามาเยอะเลยเข้ามาดูเข้ามาชมได้เข้ามาเยี่ยมเยียนบริษัทเรานะเข้ามาหาผมก็ได้นะซื้อรถกับผมอะไรเงี้ยนะฮะก็ติดต่อเข้ามาด่วนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ